กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 411 นะครับ 411 นะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร 096 902 6829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการแรกนะครับเป็น พระสมเด็จเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จเนื้อดินหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พร้อมกรอบเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นเนื้อดินเก่าเลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้เอา700 บาทครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับ700 บาทนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ <coughs> ต่อมาองค์นี้เป็น เนื้อผงนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เป็นหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะพี่นะ ครับ คล้ายๆแบบ คล้ายๆทรงพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับ แล้วก็มี พระสององค์นะครับ ยืนนั่งพนมมืออยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นรอยจานนะครับ เป็นรอยจานมือนะครับ พี่นะครับ นี่ดูครับ เป็นรอยจานมือนะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ เนี่ยครับ องค์นี้นะครับ เอา700 บาทครับพี่นะครับ พร้อม เป็นกรอบสวยๆเลยครับพี่นะ เอา700 บาทนะครับ สวยมากครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ต่อมาครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับเอานี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ พร้อมเลี่ยมกันน้ำแล้วนะครับ ด้านหลังเป็นเนื้อผงนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับ เก่ามากเลยครับพี่นะครับ ล็อกเก็ตนะครับ สร้างประมาณปี1817นะครับ สวยมากครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ เอา700 บาทครับพี่เอานี้เอา700 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ พระพิจิตรนะครับกระไหลทองนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นพระพิจิตรกระไหลทองนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆครับพี่นะครับนี่ เลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะครับอันตอนเก่าใส่อยู่ในกรอบทองนะครับองค์นี้นะครับ แกะออกจากกรอบทองมานะครับองค์นี้นะครับ สวยงามมากครับพี่ นี่ครับพระมีโค้ดนะครับพี่นี่พระมีโค้ดนะครับ สวยงามมากครับพี่นี่ครับ นี่พระมีโค้ดนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินรุ่นพระพิจิตรนะครับ นี่ครับสวยมากครับองค์นี้ครับเอา800 บาทนะครับองค์นี้เอา800 บาทนะครับ ต่อมาเป็น หลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยพระขุนแผนนะครับ นี่ครับเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับพี่ นี่สวยๆเลยครับนี่ครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ครับพร้อม เป็นตลับนะครับนี่ครับเป็นตลับ นี่ครับสวยมากครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังพระแม่ธรณีนะครับ <coughs> นี่ครับ องค์นี้เอา900 บาทนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเอา900 บาทนะครับพร้อมกรอบนะครับ องค์นี้เอา องค์นี้เป็น พระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับ รุ่น6นะครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับพระผงวัดปากน้ำรุ่น6นะครับ <coughs> นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับ รุ่นพระไตรปิฎกรุ่น6นะครับ <coughs> นี่ครับพร้อม กรอบสวยๆเลยครับพี่นะพร้อมกรอบสวยๆเลยครับเอา700 บาทครับพี่เอา700 บาทครับ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อไซนะครับวัดจุงนางปี19นะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับวัดจุงนางปี19นะครับ นี่ครับหลวงพ่อไซวัดจุงนางปี19นะครับเอา500 บาทครับเหรียญนี้เอา500 บาทนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ เมตตาค้าขายดีนักนะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่ดูครับขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้เอา700 บาทครับขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเหรียญพุทธชินสีนะครับเป็นเหรียญทรงใบโพครับ นี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ พร้อมกรอบเลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะครับ นี่ครับดูครับสวยงามมากเลยครับพี่ นี่ครับ พุทธชินสีนะครับ ดูครับเก่ามากเลยครับเหรียญปี2440นะครับ นี่ครับปี2440นะครับ เหรียญนี้เอา800 บาทครับเหรียญพระพุทธชินสีนะครับพร้อมกรอบเลยนะครับ ต่อมาเป็น พระผงหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพร้อมรอยจานนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นพระผงหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นรอยจานนะครับ นี่ครับรอยจานนะครับดูครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับเอา700 บาทครับวันนี้เอา700 บาทนะครับ ต่อมาเป็น พระเนื้อดินครับปางลีลาเม็ดขนุนนะครับกุกำแพงเพชรนะครับ ดูเนื้อครับเนื้อเนี่ย แร่มะขามสวยๆเลยนะครับดูครับ นี่ครับแร่มะขามสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับปางลีลาเนื้อดินนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ปางลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับพี่ดูครับ นี่ครับเก่ามากเลยครับพี่ดูครับ ดูมวลสารนะครับแร่มะขามดูนะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยนะครับพี่ดูครับ นี่ครับ ปางลีลานี้นะครับ ปางลีลาน้องขอ800 บาทนะครับปางลีลานะครับ <coughs> ต่อมาเป็นพระพุทธชินราชนะครับนี่ครับอยู่ในกรอบ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยครับเจ้าของเลี่ยมมาแบบนี้เลยครับ นี่ครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับ สวยมากเลยครับพี่องค์นี้ครับหน้าตาคมชัดเลยครับ เนื้อผิวพรรณวรรณะเนี่ยเก่ามากเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพระไม่น่าจะมีโค้ดนะครับ นี่ครับไม่มีโค้ดนะครับ สวยมากครับผิวพรรณวรรณะเก่าเลยครับพี่นะพระพุทธชินราชองค์นี้เอา800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับด้านหลังฝั่งตะกรุด3ดอกครับ พร้อมรอยจานในตะกรุดเลยนะครับดูครับเนี่ยมีรอยจานรอยขีดเขียนด้วยนะครับดูครับ นี่ครับเป็นตะกรุด3กษัตริย์นะครับหลวงพ่อกวยนะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระปางเปิดโลกนะครับเนื้อชินนะครับ นี่เป็นปางเปิดโลกเนื้อชินนะครับเก่ามากเลยนะครับดูครับ นี่ครับเปิดโลกเนื้อชินนะครับ สวยเก่ามากเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่เอา700 บาทครับปางเปิดโลกนะครับ ต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยฝัง ตะกรุดแล้วก็เป็นพวกพลอยนะครับดูครับ นี่ครับแล้วก็เป็นพวกมวลสารเป็นพวกเม็ดข้าวนะครับ นี่ครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะครับ พร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่เอา500 บาทนะครับพี่นะเอา500 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับด้านหลังเป็น เขาเรียกว่าด้านหลังเป็นแบบนี้ครับพี่เนี่ยเขาเรียกรูปอะไรนะพี่ นี่ครับ ตอนที่เราจะเข้าโบสถ์นะเราจะต้องกราบอันนี้นะครับใบเขาเรียกใบเสมาหรือเปล่าพี่ นี่ครับแล้วเนื้อเก่ามากเลยพี่ นะครับเนื้อเก่ามากเลยครับองค์นี้ครับ เนี่ยเป็นพระสมเด็จเก่ามากเลยครับพี่ อันนี้สีแดงๆเนี่ยเป็นยางนะครับยางที่มันละลายนะครับที่มันหมดอายุเสื่อมสภาพนะครับ เนี่ยครับพวกยางสีแดงๆตามขอบเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้เอา500 บาทแล้วกันนะพี่นะ อันนี้ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ครับเอา500 บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้เอา700 บาทนะครับ พี่ อันนี้เอา700 บาทนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ นี่ครับเอา700 บาทนะครับ พี่ นี่ครับ พร้อมเหรียญ ปั๊มตาละครัง2 เหรียญนะครับ นี่ครับเอา700 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ต่อมาเป็นพระปิลันนะครับ ซุ้มครอบแก้วนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับ พระปิลันซุ้มครอบแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พระปิลันซุ้มครอบแก้วพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่ นะครับ เนื้อเก่ามากๆเลยนะครับ ดูครับ ซุ้มครอบแก้วปิลันเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นรูปเหมือน หลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ ทรงคล้ายๆพระขุนแผนรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ เก่ามากเลยพี่เลี่ยมเดิมๆเลยพี่นะ พี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ <coughs> อันนี้เอา700 บาทนะครับ องค์นี้เอา700 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็น พระผงนะครับคำข้าวนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ อันนี้เอา700 บาทนะครับพี่นะอันนี้เอา700 บาทนะครับ สวยเลยนะครับเนี่ย700 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์พระพุทธนะครับเนี่ยครับ เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ สวยมากครับพี่นี่ครับ นี่ครับ หลวงพ่อเส้งวัดแหลมทรายนะครับ นี่ครับพร้อมประกอบเลยนะครับ เนี่ยหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทรายนะครับ ดูครับ สวยมากครับพี่อันนี้พร้อมกรอบนะครับ เอา500 บาทนะพี่นะอันนี้เอา500 บาทนะครับ <coughs> พระสมเด็จวัดกัลยานะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดกัลยานะครับ สวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ เป็นพระกุนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดกัลยาณมิตรนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ อยู่ในยุคของพระสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับสร้างบรรจุกู่ไว้ที่วัดกัลยานะครับ นี่ครับตามประวัติเนี่ย ตระกูลกัลยานะครับ ตระกูล นามสกุลกัลยาณมิตรนะครับ ได้บริจาคที่ดินนะครับมอบให้กับ พระสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพี่นะครับ แล้วพระสมเด็จพุทธจารย์โตก็เลยสร้างพระนะครับบรรจุกุไว้ที่วัดกัลยานะครับ นี่ครับ ตามหนังสือนะครับในวัดที่เขียนไว้แบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับเขาเลยเรียกว่าสมเด็จกุวัดกัลยานะครับ เนี่ยครับสวยมากครับพี่นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่ครับสวยมากครับ อันนี้เอา 1,000 บาทนะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับสมเด็จวัดกัลยาณมิตรนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับสวยมากเลยครับ นี่ครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ ดูครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับดูครับ เก่าๆสวยๆมีช่อนะครับพี่นะ นี่เอา 1,200 บาทนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับสองหน้านะพี่เนี่ยหล่อโบราณเลยนะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆทรงออกทรงระฆังนะครับพี่นะ หล่อโบราณนะครับมีเดือยช่อแบบโบราณเลยพี่ดูครับ เป็นพระหล่อช่อนะครับ <coughs> เนี่ยเป็นพระหล่อช่อนะครับพี่ นี่ครับวันณะโลหะเก่าๆเลยครับมีคราบฝุ่นคราบหิ้งเลยครับดูครับ สีผิวพันวันณะนะครับ เนี่ยเป็นพระหล่อช่อนะครับ นี่ครับเป็นทรงระฆังเลยนะครับพี่ นี่ครับเป็นทรงระฆังเลยครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับ แปลกดีนะครับพี่ ใครชอบก็ราคาหลังไมค์มาได้เลยครับต่อรองราคาหลังไมค์ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้เอา800 บาทนะครับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับฝังขุนแผนพิมพ์เล็ก2องค์นะครับด้านหลังนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ อันนี้เอา 1,500 บาทแล้วกันนะครับพี่นะเอานี้เอา 1,500 บาทนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์กรรมการนะครับนี่เป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่ด้านหน้านะครับสวยๆเลยครับ ด้านหลังฝังอีก2องค์นะครับนี่ฝังพิมพ์เล็ก2องค์นะครับเนื้อดำกับเนื้อแดงนะครับ เอา 1,500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระนางพญานะครับนางพญาพิมพ์ใหญ่เข่าตรงนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับนางพญาพิมพ์ใหญ่เข่าตรงนะครับ เนื้อเก่าๆเลยครับดูครับ นี่ครับเอา800 บาทครับนางพญาเข่าตรงนะครับ ต่อมาเป็นพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับพระชัยหลวงปู่บุญนะครับ ดูครับ เก่าๆเลยนะครับ พระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ ดูครับดูสีน้ำทองสีโลหะครับดูครับ เก่ามากเลยครับพี่นะพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้ครับ เปิดอยู่ 1,000 บาทนะครับสวยมากครับพี่ดูครับ ดูครับมันสีน้ำทองขึ้นเลยครับพี่ดูครับผิวเนี่ยกระแสโลหะนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลวงปู่บุญนะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมาพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับกู่วัดบ้านกลางนะครับ นี่นะครับดูครับ แผนพิมพ์ใหญ่วัดบ้านกลางนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับดูครับ เก่ามากเลยครับพี่นะขุนแผนหลวงปู่ วัดบ้านกลางนะครับดูครับ เอา 1,200 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดปี97นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับปี97นะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ปี97เนื้อว่านนะครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับเอา700 บาทครับหลวงปู่ทวด700นะครับ พระนางพญาพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังครับมวลสารครับดูครับรอยปาดนะครับ นี่ครับ มวลสารเก่าๆเลยครับดูครับ นางพญาพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้เอา 1,000 บาทนะครับสวยมากครับ ต่อมาเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับปี15นะครับพี่นะออกวัดโคนอนปี15นะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยครับตาคมๆเลยครับ นี่ครับ ดูครับพี่เก่าๆเลยครับพี่ดูครับ เหรียญปี15ออกวัดโคนอนนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ครับ นี่ปี15ก็ไล่ทองนะครับ เหรียญนี้เอา800 บาทนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ต่อมาเป็นพระ วัดสามปื้มนะครับพี่นี่เขาเรียกว่าพระวัดสามปื้มนะครับ นี่ครับเนื้อดินสวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับ เก่ากูมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับวันนี้เอา700 บาทครับพี่เอา700 บาทนะครับ พระขุนแผนนะครับ ขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับด้านหลังเป็น หลวงเขาเรียกว่าพระรอดนะครับพระรอดนะครับด้านหลังเป็นพระรอดนะครับ นี่ครับ อยู่ในยุคของพระนเรศวรมหาราชนะครับ สร้างในครั้งเมื่อเสด็จ ชนะนะครับชนะรบเขาเรียกว่าลบชนะนะครับก็เลยสร้างเป็นอนุสรณ์เป็นขุนแผนเคลือบไว้นะครับในกุวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยานะครับ นี่ครับขุนแผนเคลือบเลยสร้างตั้งแต่สมัย พระนเรศวรมหาราชแล้วนะครับองค์นี้นะครับเปิดอยู่ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาพระเนื้อผงนะครับ นี่ครับรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับไม่เคลือบแล็กนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกก่อนเคลือบแล็กอีกนะครับเคลือบแล็กเนี่ยสร้างทีหลังนะครับ เป็นรุ่นแรกเหมือนกันครับเคลือบแล็กเนี่ยเป็นรุ่นแรกเหมือนกันครับแต่ว่า สร้างทีหลังนะครับ นี่ครับ ดูครับ เพราะว่าครั้งแรกที่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านสร้างนะครับท่านสร้างแบบไม่เคลือบแล็กนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ แล้วทีเนี้ยชาวบ้านนะครับ นำไปใช้นะครับนำไปคล้องนะครับถักลวดคล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พระเนี่ยได้เกิดการสึกนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อผงนะครับเกิดการสึกแล้วก็เกิดการละลายอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยมาเรียน เขาเรียกว่าเรียนถามนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับแก้ไขนะครับก็เลย เขาเรียกว่ายังไงอะหลวงพ่อสดเนี่ยก็เลย พิมพ์ครั้งที่2ขึ้นมาโดยการเคลือบแล็กนะครับ โดยการเคลือบแล็กเพื่อรักษาผิวพระเพื่อไม่ละลายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีทั้งสองแบบทั้งเคลือบแล็กและไม่เคลือบแล็กนะครับ เนี่ยครับ ยันหลังคมๆเลยนะครับ นี่ครับเอา900 บาทครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ลาโพสีนะครับ ปี2468นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญยุคเก่านะครับ ยุคเก่ายุคโบราณเลยครับ นี่ครับ2468นะครับ นี่ครับด้านหน้าเป็น เหรียญหน้าปกแบบนี้ครับ ห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นพระผงจันลอยหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเก่ามากเลยครับเลี่ยมเดิมๆเลยครับเลี่ยมแบบโบราณเลยนะพี่นะ นี่ครับ พระผงจันลอยหลวงปู่ทิมนะครับเอา800 บาทนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องเลยครับเป็นรูปเหมือนรอยองค์หลวงปู่ทวดนะครับปี38นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่เอา700 บาทนะครับพี่นะเอา700 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมเอา800 บาทครับพร้อมรอยจานเลยนะครับ ต่อมารูปหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับรูปหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เอา800 บาทครับรูปหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมรุ่นแรกเลยนะครับพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เก่ามากเลยนะครับ2461นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมรุ่นแรกเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับดูครับคมๆเลยนะครับ นี่ครับคมๆเลยครับเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมรุ่นแรกเอา800 บาทนะครับ ขุนแผนนะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังเนี่ยฝังหน้ากากเงินนะครับ นี่ครับฝังหน้ากากเงินนะครับนี่ครับเป็นหน้ากากเงิน รุ่นเสมา8รอบนะครับพี่นะครับ สวยมากครับพี่องค์นี้นะครับเอา800 บาทนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆ FC ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจโทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ